สวัสดีครับ บทที่ 3 ในส่วนของการ จดหน่วย เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการ จดหน่วยกันครับ เริ่มจาก เราต้องเข้าโปรแกรม SMR ก่อน แล้วจากนั้น ให้ไปที่เมนู การอ่านหน่วย ที่เป็นรูปดินสอ จะแสดงรายการ ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลก่อนจดหน่วยมาแล้ว นะครับ จะแสดงรายละเอียดอย่างแรกคือ นะครับ portion HA1 วันที่ 1 เดือน 6 ปี 2021 มีให้จดทั้งหมด 43 ราย อ่านแล้ว 1 รายที่อยู่ในเครื่องเรา และ 5 ราย ที่อ่านแล้วและนำขึ้นเซิร์ฟเวอร์แล้ว ในคอลัมน์ถัดไป อันนี้คือคงเหลือ 43 รายคงเหลือ 37 ราย อ่านไปแล้ว 6 นะครับ อันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้น ถ้าเราต้องการที่จะจดหน่วย เราก็คลิกเข้าไปที่รูปดินสอ จะแสดง list รายการการจดหน่วย เมนูแรก Map จะแสดงรายการแผนที่เป็นหมุด ของการจดหน่วย ของมิเตอร์ทั้งหมด เราสามารถที่จะคลิกที่หมุดเพื่อที่แสดงรายละเอียด ของมิเตอร์ และสามารถที่จะคลิกที่ label ที่มันแสดงขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปจดหน่วยได้ อันที่ 2 ปุ่ม delete ระบบนี้จะไม่มีการเคลียร์ข้อมูลนะครับ บางครั้งเราใช้แอปไปเรื่อยๆ จะทำให้การ มีข้อมูลของรายการการจดหน่วยแต่ละพอชั่นเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มนี้ที่ทำการลบข้อมูล อันนั้นออกไปได้นะครับ ก็จะมีให้กดยืนยัน นะครับ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำการลบข้อมูลทั้งหมด ไอ้ส่วนถัดมานะครับ ส่วน add new นะครับ add new เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลก่อนจดหน่วยไปแล้วเนี่ย แล้วไปณจุดติดตั้งมิเตอร์ ถ้าเรา หา list ในรายการ ก่อนจดหน่วยพวกนี้แล้วมันไม่เจอนะครับ อาจจะข้อมูลนั้นอาจจะไม่ได้ถูกโหลดลงเครื่อง หรืออาจจะไปอยู่พอชั่นอื่น เราก็สามารถที่จะจดได้ด้วยการคลิกที่ปุ่ม add new นะครับ และ จะให้ใส่ PA meter เราก็ใส่ PA meter ลงไปตามที่เรา เห็นนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ test 1 2 3 4 นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกยี่ห้อมิเตอร์ตามที่เราเห็นนะครับ ผมขอเลือกมิเตอร์อันนี้นะครับ แล้วกดโอเค ระบบก็จะ gen ใบอ่านหน่วยให้เรานะครับ เราก็คีย์ไปตามปกติได้เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับมาดูหน้าแรก เราก็จะเห็นรายการมิเตอร์ test 1234 ขึ้นมานะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ อันนี้นะครับเราก็สายการจดหน่วย เราสามารถที่จะกรองสายการจดหน่วยได้นะครับ ในส่วนถัดมาเราสามารถที่จะ search ชื่อหรือ PA meter ได้นะครับ ในส่วนถัดไปในส่วนของ list รายการจดหน่วยข้างล่างนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น list รายการจดหน่วยทั้งหมดนะครับ เราลองมาดูว่าใน list พวกนี้มันบอกอะไรเรานะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนลงมานะครับ อันแรกเลยนะครับ P meter นะครับ ก็คือ P meter อะไรนะครับ อย่างเช่น อันบนสุดเนี่ยครับ ก็จะเป็น Z001050 นะครับ MRU สายการจดหน่วยนะครับ หมายเลขผู้ใช้ไฟ ชื่อก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของผู้ใช้ไฟ ในส่วนถัดไปให้มาดูทางด้านซ้ายมือนะครับ อันเนี้ยที่เครื่องหมายถูกนะครับ สีเขียวนะครับ แสดงว่ามิเตอร์ลูกนี้นะครับ ได้ทำการจดหน่วยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งหน่วยขึ้นเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่2บรรทัดถัดไปจะเห็นว่าเป็นเครื่องหมายกากบาทสีแดงเนาะ อันนี้ก็แสดงว่ามิเตอร์ลูกนั้นน่ะยังไม่ได้ทำการจดหน่วยเลยนะครับ ในส่วนอันทัดที่3นะครับ เป็นรูปนาฬิกา อันนี้คืออะไร อันนี้คือมิเตอร์ลูกนั้นน่ะได้ทำการจดหน่วยแล้วนะครับ แต่ว่าจดแบบออฟไลน์นะครับ หน่วยยังอยู่ที่เครื่องมือถือของเรา เราต้องทำการอัปโหลดหน่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปดูทางด้านขวาสุดครับ อีกเมนูหนึ่ง อีกสถานะหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปแผนที่นะครับ ถ้าเป็นรูปแผนที่ที่มีหมุดสีแดง น่าแสดงว่าเคยมีการจดหน่วยแล้ว แล้วก็มีแผนที่ เราสามารถที่จะคลิกหมุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่นำทางได้นะครับ ก็จะปักหมุดให้เรานะครับ สามารถที่จะนำทางได้ หรือถ้าเป็นเครื่องหมายหมุดกากบาท น่าแสดงว่ายังไม่เคยมีแผนที่สำหรับมิเตอร์ลูกนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปทำการจดหน่วยกันนะครับ เมื่อเราถึงที่จุดติดตั้งมิเตอร์แล้วนะครับ เราจะทำการจดหน่วย แต่พอดี list มันมีเยอะ ผมจะจดหน่วยบริษัทชัยโยพัฒนา ผมก็ search คำว่าชัยโยก็ได้ครับ ชัยโยนะครับ พัฒนานะครับ เราจะเจอแล้วครับว่ามีห้างหุ้นส่วนชัยโยพัฒนาขึ้นมา เราก็คลิกเข้าไปที่รายการนี้นะครับ จะขึ้นแบบฟอร์มการจดหน่วยมาให้นะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือรายละเอียดผู้ใช้ไฟ ในส่วนที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามแบบฟอร์มการจดหน่วยเลยนะครับ ที่ให้เลือกว่าที่ ตาตะกั่วที่ตู้มิเตอร์มีไหมที่ฝาครอบ มีไหมที่ตัวมิเตอร์มีไหมที่ Reset Demand มีไหมอันนี้ก็คือ ตามรูปแบบฟอร์มการจดหน่วยนะครับ อันนี้นะครับในส่วนที่3เนี่ยนะครับ ในส่วนของที่ต้องทำการจดหน่วยเป็นราย Register แล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เราติ๊กตรวจสอบ LED ให้เป็น yes ก่อนนะครับถ้างั้นจะจดไม่ได้เนาะนะครับ ทีนี้เราก็ทำการใส่หน่วยตามที่เราเห็นเลยนะครับที่หน้ามิเตอร์นะครับ ระบบ ก็จะให้ใส่หมายเหตุได้ด้วยนะครับ เช่นว่ามิเตอร์ชำรุดหรือว่าเพียงมิเตอร์ไม่ตรง ในส่วนถัดไป ลายเซ็นพนักงาน ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ เซ็นชื่อพนักงานก็คือเซ็นชื่อตัวเราเองได้ หรือถ้าเราเซตไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเป็นลายเซ็นแบบไหนนะครับ ก็จะเอาลายเซ็นนั้นมาสลักให้เลยนะครับ หรือบางทีที่เราเจอลูกค้าเราก็สามารถที่จะ ให้ลูกค้า เซ็นชื่อได้เลย ถ้าสมมติว่าเราเจอ มิเตอร์ที่ผิดปกติ หรือเราต้องการถ่ายรูปมิเตอร์ไปนะครับ เราก็กดปุ่มถ่ายรูปได้ นะครับ และหลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการส่งข้อมูล ขึ้นสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะมีการแจ้งเตือนครับว่า register ค่า register ไหนไม่สมเหตุสมผล ซึ่งถ้าเราอยากจะย้อนกลับไปตรวจสอบแล้วก็กด cancel นะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะแสดง register ที่ไม่สมเหตุสมผลเป็นสีแดงนะครับให้ นะครับ จากนั้นถ้าเราคิดว่า มันถูกต้องนะครับ เราจะยืนยันส่ง เราก็กดส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็กดโอเค นั่นคือยืนยันว่าถูกต้องแล้วนะครับ ระบบจะบันทึกจุดติดตั้งมิเตอร์ พร้อมกับนำขึ้นระบบ พร้อมกับถ้านำขึ้นระบบเรียบร้อย ก็จะแจ้งเตือนว่าบันทึกข้อมูลออนไลน์สำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาดูการจดหน่วยแบบออฟไลน์กันนะครับ ผมจะทดสอบจดหน่วยแบบออฟไลน์ของแฟลต5ชั้นสภ.ชโยนะครับ ก็เลือกคลิกเข้าไปนะครับ ด้านบนสุดที่บอกว่าจดหน่วยออนไลน์ เราจะทดสอบแบบออฟไลน์กัน เราก็ไม่เลือกมันนะครับ ทีนี้ก็เหมือนกับการจดหน่วยออนไลน์เลยแล้วก็จดหน่วยนะครับ ตามที่เห็นที่หน้ามิเตอร์นะครับ หลังจากนั้น ตรงที่กดส่งข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็กดส่งข้อมูล ก็แจ้งเตือนตามปกติว่าไม่สมเหตุสมผล นะครับ แล้วกดโอเค ระบบจะทำการบันทึกแล้วก็แจ้งเตือนว่าบันทึกข้อมูลออฟไลน์สำเร็จนะครับ อันนี้คือข้อมูลจะถูก เก็บไว้ที่เครื่องเราจะไม่ถูกส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ นะครับ พนักงานบัญชี รายใหญ่ก็จะไม่เห็นนะครับ เรา ลองย้อนกลับไปนะครับ จะเห็นว่าแฟลตชั้น 5 แฟลต 5 ชั้นสภ.ชัยโย จะเป็นรูป นาฬิกานะครับ อันนี้แสดงว่า จดหน่วยแบบออฟไลน์อยู่ในเครื่องเรา เดี๋ยวบทหน้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าการที่เราจดหน่วยออฟไลน์ไว้เนี่ย แล้วเราจะส่งหน่วยเนี้ยขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เราจะต้องทำยังไงบ้าง สำหรับบทที่ 3 ในเมนูของการจดหน่วย ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ